สามสิบนี่น้องได้เงินเบิดจะสองพันกีบน้องขายสามสิบห้าหมดแต่ว่านี่น้องขายเอาเงินหมัน อันนี้บอ
สวัสดีครับผมเมฆของวันทัวร์พามาเที่ยวตลาดเช้า เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางตลาดนี้เรียกกันว่าตลาดน้ำงำพี่น้องครับของปลาของแซ่บตอนเช้าหลายแห่งครับพี่น้อง เอานกแอ่นตุ้งกระหอกแล้วก็ มีหน่อไม้ครับแล้วก็เจียวบองซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อที่ Xiang Khouang ครับพี่น้องนี่ครับ เจียวบอง Xiang Khouang เจียวปลาเค็ม Xiang Khouang ชุดละห้าสิบพันกีบเงินไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อชุดหนึ่งครับ นี่เจียวหนังเนาะไอ้เนาะเจียวหนังนี่มันเจียวเค็มเจียวปลาเค็มเนาะไอ้เนาะ นี่ครับ ของดีของขึ้นชื่อที่ Xiang Khouang พี่น้อง ช่วงนี้เมนูเจียวแล้วก็ดอกไม้หลายแห่งครับพี่น้อง บรรยากาศข้างหลายครับอันนี้เป็นข้าวไก่น้อยพี่น้องนี่ ข้าวไก่น้อยของดีไทย Xiang Khouang นี่ครับ ข้าวไก่น้อยหน่อไม้ต้มครับร้านนี้ครับ ก็คุ้มครับโลละสี่แสนพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ มีของกินของขายเต็มตลาดเลยพี่น้องตลาดนี้นะ เมนูปลาครับพี่น้อง ข้าวไก่น้อยครับข้าวไก่น้อย ร้านนี้มีทั้งเจียวแล้วก็ทั้งนกแอ่นตุ้งก็มีกระเพาะขายครับ ศูนย์รวมเมนูเจียวหลากหลายประเภทเลยครับพี่น้องเจียวปลาเค็มเจียว Xiang Khouang เจียวหนัง นกแอ่นตุ้งครับร้านนี้
ขายมัน
ของปลาหลายๆครับพี่น้อง
เดินหากันมาตั้งนี่
เมนูซีนแดดเดียวครับ
เอาขอจิบดำ
อืมอืม
ยานอยู่
เจอซีอิ๊วดำ เนาะ
นกแอ่นเชียงขวางพี่น้อง บัวหิมะ แล้วก็มีกล้วยเผือกหน่อสันต้มครับ หน่อสันต้มหน่อสันซุปครับสดก็มีครับ ข้าวแกงน้อยขายดีๆครับพี่น้อง
บ่ได้นะสาวห้าแท้ เอาโลนึงเลยดูเครื่องหัว
หน่อสันบ่แม่นหน่อก้อย
หน่อสันสันเจ้าซื้อแม่เป็นหน่อเจ้าเลยได้
นะ <laughs>
ถ้าเจ้าซื้อนี่เป็นหน่อเจ้าเลย
ส่วนหลายไปให้ยังกินครับไอ้สินะ
อันนี้เนี่ยไปจำแจ่วส้มหวานกิน
จำเจียวกินเลยวะโอ้เจียวเชียงขวางเขาวะ
แกง ซุปผักเสือน้ำซุปผัก
โดย
ว่าเสือซีนหมูก็แซ่บ
โดย เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับนี่คือบรรยากาศผมแม่ของวันทัวร์พามาเที่ยวมาชมบรรยากาศตลาดเช้า น้ำงำที่เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางครับตลาดใหญ่แห่งพี่น้องย่างสามสิบรอบก็ยังบ่อ้อมตลาดอยู่ครับ ข้างร้ายครับตลาดนี้ครับ หนาวแห้งพี่น้อง เมืองหนาวสาวงามที่นี้เชียงขวาง ร้านข้าวจีแซ่บขายอยู่ทางเข้าของตลาดครับเพิ่นขายสามไม้สิบพันกีบเงินไทยอยู่ที่สามบาทต่อสามไม้ครับพี่น้องข้าวจีจะมีสองรสชาติมีข้าวจีทาไข่ครับข้าวจีทาเจียวปลาแดกครับ เมนูกระปูครับพี่น้อง กระปูขายตัวใดไหมคะสินะ
โลนึงหกสิบพัน
โอ้โลสามอะไรนะ
โลสามสิบพัน
โลสามสิบพันเนาะ
โลหกสิบพัน
โลละหกสิบพันกีบพี่น้องกระปูที่เชียงขวางประมาณร้อยสามบาทเป็นไทยต่อโลนึง กระปูใส่ตำบักหุ่งนะ เมนูนกครับขายดีนะพี่น้อง ตลาดคักขนาดครับ
ครบหมดนะ